ต่อเนื่องปี สองพันยี่สิบหก ผู้ขายต้องรู้และเตรียมตัว อะไรบ้างอ่ะนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองไปฟังกันดูแล้วกันเนาะว่าผมเอาอะไรมาเสริมให้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้วันนี้ผมไปเจอบทความนี้มานะครับจากเว็บไซต์ของการตลาดวันละตอนนะครับนี่ผมไม่ได้หามาเองนะผมไปเจอข้อมูลมาซึ่งเขาเก็บข้อมูลมาว่า เก้า อันดับเทรนด์ขายของออนไลน์ สองพันยี่สิบหก ขายอะไรดีนะครับเขาก็สรุปมาให้จากการใช้นะครับเครื่องมือที่นะครับจับว่ามีการพูดถึงมีการค้นหา นะครับ ในโลกออนไลน์นะครับมีอะไรบ้างก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว นะครับเขาบอกว่าเป็นหมวดขายดีอันดับหนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า ของใช้ในบ้านนะครับพวกของจัดระเบียบของตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มนะครับมือถือและอุปกรณ์เสริมเครื่องเขียนราคาย่อมเยานะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสินค้าแม่เหล็กและสินค้าสัตว์เลี้ยงนะครับคืออันนี้มันเป็นแค่แนวทางแต่ว่าถ้าเราจะขายเนี่ยมันต้องเข้าไปเจาะ นะครับเข้าไปเจาะนิดนึงว่าเฮ้ยในแต่ละหมวดเนี่ยตัวไหนที่มันพอจะทำกำไรได้คือเข้าใจมันเป็นเทรนด์สินค้าน่าขายแต่พอมันเป็นเทรนด์ทุกคนก็จะแห่เข้าไปยกตัวอย่างผมขายอยู่กลุ่มสินค้าสัตว์เลี้ยงถ้าผมบอกว่าโอ้โหสินค้าสัตว์เลี้ยงที่คุณจะนึกถึงคืออะไรอาหารแชมพู อ่ะถูกต้องไหมอาหารแมวอาหารสุนัขแชมพูอาหารเสริม คนก็จะแห่เข้าไปทำพวกนี้กันนะครับแต่ว่าพอเข้าแห่ไปปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดคือการขายตัดราคาเราต้องหาจุดช่องว่างของตลาดตรงไหนที่ยังไม่มีการผลิตไม่มีการขายเป็นจุดเด่นของเรา มันถึงจะไปต่อได้แล้วเมื่อการแข่งขันมาสูงเนี่ยการตัดราคาก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอย คอยเช็คด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปลุยนะครับอ่ะอันนี้คืออันหนึ่งนะ โอเคนะครับอันนี้คือข้อแรกเองนะครับที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของการมองหาสินค้าในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นไอเดียก็แล้วกันนะครับถามว่าผมยังขายอยู่ไหมผมก็ขายอยู่มีทั้งสั่งของจีนจากต่างประเทศแล้วก็ผลิตนะครับก็กลุ่มสินค้าสัตว์เลี้ยงนี่แหละที่ผมยังอยู่ได้นะครับที่สร้างรายได้ให้กับร้านค้าผมเองก็กลุ่มนี้แหละนะครับแต่ว่าผมก็คือผมทำมาก่อนแล้วไงผมไม่ได้แบบเพิ่งมาทำคือผมทำรอรอรอมาเรื่อยๆแล้วก็ขายแบบสินค้าที่เป็นซื้อซ้ำนะครับแก้ปัญหาคนใช้นะครับข้อสองนะครับในส่วนของบทสรุปของปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยตัว Lazada เองเนี่ยนะครับเขาเน้นเรื่องการใช้ฟีเจอร์ต่างๆแต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆมันก็มีค่าใช้จ่ายซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยพยายามดูเรื่องของออร์แกนิก นะครับที่สำคัญนะครับในเรื่องของการเพิ่มยอดเข้าชมและโอกาสในการเพิ่มยอดขายนะครับซึ่งเราต้องสังเกตพฤติกรรมของตัว Lazada เองด้วยว่าจะพาลูกค้ามาหาเราได้อย่างไรเช่นมาจากการไลฟ์มาจากการค้นหาตามชื่อแบรนด์มาจากนายหน้าหรือลูกค้าโทรหาเราเองนะครับตัวแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะทำประวัติไว้ให้หรือว่าขายสินค้ากระแสแค่มีของก็ขายได้แล้วนะครับก็ต้องดูซึ่งตอนนี้ฟีเจอร์ของ Lazada เนี่ยหลักๆถ้าเป็นฟีเจอร์ฟรีเอาฟรีก่อนนะก็จะมีประมาณนี้ยิ่งซื้อยิ่งลด คูปอง นะครับฟรีค่าจัดส่ง นะครับ Early Bird ขายส่งพวกนี้คือฟีเจอร์ฟรีแต่เป็นตัวหนึ่งที่ ช่วยกระตุ้นให้ลูกค้าอยากซื้อมากขึ้น นะครับยังไม่ใช่ตัวที่ดึงลูกค้ามาหาเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีตัวหนึ่งคือ Last Coin Last Coin จะเป็นตัวที่ดึงลูกค้ามาหาเราได้นะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ออร์แกนิก นะครับถ้าเกิดเข้าร่วมฟีเจอร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองไปดูนะครับ แต่อันนี้มันมีค่าใช้จ่ายนิดนึงก็คือมีเก็บประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ร้านค้าจะเลือกนะครับอ่ะอันนี้คืออันหนึ่งเนาะ อย่างอื่นล่ะ บทสรุปอย่างอื่นก็อย่างเช่น การบอกต่อนะครับ การที่ลูกค้า search จาก Google search จากแพลตฟอร์มแล้วแพลตฟอร์มส่งให้ การจ่ายค่าโฆษณาการไลฟ์หรือเราแปะวิดีโอคลิปแล้วมีการเข้ามาซื้อจากนะครับลิงก์วิดีโอต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็จะสรุปในข้อต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปข้อที่ สอง คือตัว Lazada เองเนี่ยก็ยังให้โอกาสร้านค้าที่ทำออร์แกนิกแล้วให้ลูกค้านะครับออร์แกนิกคือหมายความว่าให้ลูกค้าเข้ามาด้วย นะครับการค้นหาทั่วไปได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องไปดูว่า จะมาจากทางไหนนะครับ อย่าง Lazada เองก็คือจะค้นหาตามชื่อแบรนด์ ค้นหาตามประวัติการขายนะครับ แล้วก็มีการ last like เล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีการทำ affiliate ด้วยนะครับ และสุดท้ายการทำโฆษณานะครับ ซึ่งอันนี้จะเข้ามาหาที่ร้านค้าได้ทันทีนะครับ อันนี้คือบทสรุปข้อที่สองนะครับ เรื่องการหาสินค้าไปแล้ว เรื่องของ เครื่องมือนะครับที่ดึงลูกค้าเข้ามาออร์แกนิกต่างๆนะครับผมสรุปให้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับ แล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆ เกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ